สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องทันเหตุการณ์ ก็มีเรื่องราวข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ BLACKPINK จะได้ต่อสัญญากับ YG หรือไม่ พฤศจิกายนนี้รู้กันแน่ เรียกได้ว่าแฟนคลับทั่วโลกนั้นต่างรอคำตอบจากค่ายเพลงยักษ์ใหญ่แห่งเกาหลีอย่าง YG Entertainment เรื่องการต่อสัญญาของสี่สาว BLACKPINK เจนนี่ จีซู โรเซ่ และลิซ่า ที่มีข่าวแว่วหนาหูว่าอาจจะล้มเหลว หรืออาจจะไม่ต่อสัญญาครบทั้ง 4 คน ซึ่งมีการคาดการณ์ว่าจะแถลงการณ์อย่างเป็นทางการภายในกลางเดือนพฤศจิกายน ปี 2023 และ 4 ศิลปินสาว เจนนี่ จีซู โรเซ่ และลิซ่า ที่หลังจากหมดสัญญาไปเมื่อวันที่ 8 สิงหาคมที่ผ่านมา และมีการจัด World Tour ครั้งสุดท้ายเมื่อช่วงปลายเดือนกันยายน และตลอดเวลาที่ผ่านมา YG นั้นได้ตอบคำถามเรื่องการต่อสัญญาของ BLACKPINK เพียงแค่ว่า ขณะนี้ยังคงอยู่ในระหว่างการเจรจา และล่าสุดสื่อเกาหลีมีการสันนิษฐานว่าช่วงวันที่ 13 พฤศจิกายน ทาง YG น่าจะมีการแถลงการณ์อย่างเป็นทางการ ส่วนข้อสังเกตเรื่องการต่อสัญญานั้น ย้อนไปก่อนหน้านี้ หลังจากมีการยืดระยะเวลาของสัญญา สืบเนื่องจาก Born Pink World Tour จนเสร็จสิ้นคอนเสิร์ต World Tour ดังกล่าว ท่ามกลางการตั้งข้อสังเกตเรื่องการต่อสัญญาของ BLACKPINK ที่ชี้ชะตาอนาคตของ YG โดยเฉพาะในกรณีของที่ลิซ่าปฏิเสธข้อเสนอการต่อสัญญาพันล้านของ YG ถึง 2 ครั้ง อีกทั้งช่วงหลังมานี้ลิซ่าออกงานโดยไม่มีทีมจาก YG มาคอยดูแลเหมือนแต่ก่อน และทีมแต่งหน้าในงาน Lisa X Crazy Horse Paris ก็เป็นทีมงานจากไทย และกรณีที่โรเซ่ BLACKPINK อาจจะต่อสัญญาเพียงคนเดียว แต่ในภายหลังปรากฏภาพของโรเซ่พูดคุยกับค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ที่ประเทศเกาหลี และมีข่าวลือว่าเจนนี่และจีซูก่อตั้งค่ายเอง ดูแลศิลปินเอง ประเภท One Man Agency ทั้งนี้เมื่อช่วงกลางเดือนที่ผ่านมา ทางด้านของเจนนี่เอง ได้มีการปล่อยเพลงซิงเกิลเดี่ยวที่ 2 You and Me โดยยังมีโลโก้ของ YG อยู่ในภาพการโปรโมท อีกทั้งกรณีข่าวออกเดทระหว่างจีซูและอันโบฮยอน ทาง YG ได้เคลื่อนไหวข่าวบอกเลิก ส่วนในด้านของโรเซ่เตรียมปล่อย meeting ในวันที่ 6 ธันวาคม 2023 ซึ่งมีโลโก้ของ YG ประดับอยู่ในโปสเตอร์โปรโมทอยู่เช่นเดียวกันกับเจนนี่ อีกทั้งมีการตั้งข้อสังเกตอีกว่า ภาพโฆษณาของ member คนอื่นๆของ BLACKPINK ที่ถูกปล่อยผ่านทาง SNS ของค่าย แต่กลับไม่มีภาพของลิซ่า อย่างไรก็ตามวันที่ 13 พฤศจิกายนนี้ มารอฟังประกาศจากทาง YG กันอีกครั้งนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่องทันเหตุการณ์ ให้ได้มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไปด้วยนะคะ และถ้าหากอยากรับชม รับฟังข่าวสารอะไร ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ